เรียกได้ว่าเป็นประเด็นกันอย่างต่อเนื่องยาวๆคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวของแพรวพราวแสงทองค่ะกับวุฒิมือมิกซ์นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือเธอก็ออกมาไลฟ์สดชี้แจงค่ะยอมรับนะคะว่าทางทีมงานของตัวเองเนี่ยเป็นคนจ้างวุฒิไปเล่นที่งานบึงกาฬจริงๆเพราะว่าวงการนี้มันแคบนะคะแต่ล่าสุดเพจดังอย่างอีกี้ขยี้ข่าวแม่ทุกสถานบันเทิงเนี่ยออกมาโพสต์ค่ะออกมาโพสต์ล่าสุดนะคะบอกว่าวันงานคอนเสิร์ตที่มีปัญหาก็คืองานที่บึงกาฬเนี่ยในงานเนี่ยมีรถบ้านจากยโสธรมีรถตู้นักดนตรีแล้วก็รถสีฟ้าของวุฒิแพรวพราวแสงทองนั่งเครื่องมาบ่ได้โดยสารรถคันใดแต่บ่มีไผทราบว่าใครไปรับมางานปลวงไพ่ยโสธรบอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ไลฟ์ที่ยโสธรเนี่ยวุฒิก็อยู่แล้วก็มีการเขียนใต้คอมเมนต์ต่ออีกนะคะว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวใหม่เด้อเคยบอกไว้จะไม่พูดถึงข่าวเก่าแต่อันนี้ข้อมูลใหม่เพราะว่าใน TikTok เนี่ยเพิ่งมีคนแฉเครดิตก็คือสำนักข่าววงไพ่นิวส์รวมถึงมีการออกมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งค่ะระบุบอกว่าคืองี้นะมีคนตกข่าวเยอะหำหวานมาจากฝั่งเพื่อนมือมิกซ์ที่ลงรูปคู่แล้วก็โพสต์ว่ามือมิกซ์ที่หำหวานๆที่สุดในตอนนี้เนี่ยขวัญใจหมอลำสาวนี่ก็คือเพื่อนของวุฒินะแคปชั่นบนโพสต์ตอนนั้นเนี่ยก็คือเขาก็โพสต์แหละแต่เขาไม่โดนฟ้องแล้วงานที่บึงกาฬเนี่ยวันที่ ยี่สิบหก ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยไปต่อกันที่ยโสธรอีกจ้านะแล้วก็เขาก็บอกว่าไลฟ์แถลงด่วนๆพร้อมกับมีการเขียนใต้คอมเมนต์อีกนะคะว่าวันที่ไลฟ์เนี่ยแจงแค่ที่บึงกาฬเด้อให้มาแจงที่ยโสธรหน่อยคุณแม่ขาแล้วก็มีการแท็กแพรวพราวแสงทองบอกว่าแถลงหน่อยงานนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าหลายคนยิ่งพอมันจุดประเด็นแบบนี้หลายคนก็ยิ่งสงสัยมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็อยากรู้กลายเป็นประเด็นต่อเนื่องเลยละค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ